พามาดูกิ่งสนที่อุ่มตอนไปค่ะ ตัวนี้เป็นสนแคะสีชมพูสนเกรวิเลียนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวอุ่มแกะไปแล้วล่ะ แต่ว่าอุ่มอยากรู้ว่าอุ่มตอนอะรากมายัง ก็ประมาณหนึ่งเดือน เกือบเกือบหนึ่งเดือน ตัวนี้ค่ะ มันมาเป็นแบบเนี้ย ทุกคน ทุกคนมันมาเป็นแบบเนี้ย น่าจะใช่แล้วล่ะ คิดว่าน่าจะใช่แล้วนะ เพราะว่ากิ่งตรงนี้มันออกมาแล้ว มันแตกออกมาอีก แต่ตัวเนี้ยแต่ว่ามันยังไม่เป็นรากแบบมันเริ่มเป็นตุ่มเขาเรียกตุ่มรากเนาะ จริงๆนะ เอาจริงๆอุ้มว่าถ้าอุ้มใช้ขุยมะพร้าวอุ้มว่าน่าจะไวกว่านี้ อันนี้ประมาณหนึ่งเดือน มันมีเป็นตุ่มมาแล้ว แล้วทำไงต่อ <laughs> ตัดเลย ตัดเลยหรือว่าตอนไหมทิ้งไว้อีก ทิ้งไว้สักเดือนแล้วกัน